สุดครับสุดจัดแบบนี้
มากกว่า partner ครับเป็นที่ปรึกษาที่แบบ
ได้สาระไหม
อันอันดับหนึ่งก็ได้ได้สาระครับผมสาระบ้างไม่สาระบ้าง
รู้สึกว่าทำงานกับน้องแล้วสุดมากทุกๆเรื่องครับเขาเป็นคนมี passion ในการทำงานเวลาจะเล่นก็เล่นสุดนี่แหละก็ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องเครียดรู้สึกว่าการทำงานแล้วมันมันไม่เครียดดีตอนแรกๆมันก็นิ่งกันเลยครับตอนนี้คือแบบ
ใช่
กวนจุดๆๆที่สุดกันเลย
มันสนิทใจ
ครับ
มันผมรู้สึกว่าพอได้เป็นตัวของตัวเองแบบเต็มที่แล้วไม่ต้องเก่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็อยากอยากเล่นกับพี่เขา
อืม ไม่ต้องเก่ง ครับเพราะผมว่าต้าเป็นคนไม่เห็นแก่ตัวด้วยอันนี้สำคัญมากเลยนะหมายถึงว่าพอทำงานแล้วเราเราต่างคนแบบอยากให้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 แบบแต่ละคนแบบดีที่สุดอะ
เนาะ ครับ เนาะ
มันเลยเลยแบบเป็นสิ่งที่ดีมากครับมันหายากมากๆเลยกับอะไรตรงนี้ที่แบบทำงานตรงนี้อะไรนะครับ
อืม ใช่ครับ อืม
จริงแทบทุกอย่างเลยครับอย่างเรื่องสีเนี่ย
สีดำ
ดำต้องเป็นดำหมายถึงว่าบ้านผมทุกอย่างก็จะเป็นดำสีดำหมดเลยก็
ใช่ เสื้อผ้าในตู้เสื้อผ้าจะเป็นสีดำ อะไรอย่างนั้น
หาคนยากมากเพราะส่วนใหญ่เขาก็จะมีสีกันอะไรนะแต่เนี่ยเป็นคนเดียวที่เอ้ยแม่งเหมือนเรามากแต่งตัวอย่างเสื้อยืดแบบนี้ครับ
ใช่ อืม ครับ
ใครจะไปคิดว่ามันจะมีพับแขนอะไรเนี่ยมันก็มันก็คล้ายกันอีก
<laughs> พับแขนเหมือนกันอีก
คนอื่นเขาจริงต้าก็ชอบรถครับต้าแบบแบบดูรถบ่อยอะไรอย่างเงี้ยผมชอบรถมาก
ความชอบ จริงเขาเป็นคนที่ชอบรถมาก
ใช่ครับอะไรที่มีล้อนี่ได้ได้ผมผมกลมๆเพราะต้าจริงๆก็เป็นคนเท่ไปแล้วอะไรเนี่ยแล้วทำงานก็เลยจะไปทางเดียวกันเลย
รออืม ใช่ฮะเราก็จะชอบความความมันความเท่มันอะไรอย่างนั้น
ความเท่อะไรอย่างเช่นแบบไหนหนวดแมวสิหนึ่งที
แบบอืมมีแป้ง
ไม่ใช่กู
<laughs> อันนี้หูแมวนี่
อย่างของผมมันรู้สึกว่ามันไม่ได้ไปเครียดเหมือนสมัยก่อนแล้วไม่ได้ไป fix ตัวเองอะไร
ครับ
อยากทำอะไรทำ
อืม
แล้วมีความสุขมากเลยแล้วก็ได้ทำ
ไม่ไม่ ไม่กดดันตัวเองใช่ไหม
ทำงานกับ partner น้องคนนี้คือทำแล้วสบายใจมากเลยนะครับก็จริงๆก็สิบกว่าปีแล้วที่ทำมาแต่
อืม
ไอ้ช่วงนี้แบบทำอะไรแล้วก็มันทุกอย่างจริง
นี่ผมว่าเติบเติบโตขึ้นในแง่ของความคิดอะไรเงี้ยครับก็เราไม่ไม่กดดันตัวเองเท่าเมื่อก่อนครับผมช่วงนี้ก็รู้สึกว่าทำงานด้วยความความชอบจริงๆความมันอะไรอย่างงี้พอทำงานแล้วไม่กดดันมัน
อืม ความชอบ อืม
มันสบายใจมัน
ผมรู้สึกว่าตอนเด็กๆเราไปจริงจังกับทุกเรื่องครับคือตอนนี้มันมีความจริงจังไหมมันจริงจังเราอยากทำให้ดีที่สุดแต่แค่ลดลดความซีเรียสความเคร่งครัดเนี่ยหมายถึงว่าอย่าไป
อืม
fix กับมันว่าต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้อะไรนะครับ
ไม่กดดันตัวเองจนเกินไป
คือเราอยากทำอะไรเราทำเลยทำลงไปแบบตั้งใจแล้วก็เต็มที่ครับบางทีแบบการอยู่ในลู่ในทางแบบอยู่ในกฎในเกณฑ์ทุกอย่างมันมัน fix เกินไปมันก็ทำให้เราเครียดได้อะไรนะครับ
มันกด ใช่บางทีก็อึดอัดบทบทที่จะเล่นเราก็เล่นแต่บทที่จะจริงจังเราก็จริงจังทั้งคู่อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆเลยใช่ครับผมถ้าเราทำออกไปแล้วมันไม่ดีมันก็จะ
คือ เล่น จริงจัง ใช่ ก็
จิตตก
ยังไงยังไงอยู่
ใช่ครับผมก็เลยรู้สึกว่าตอนช่วงนั้นกดดันมากแต่ช่วงนี้ก็รู้สึกดีขึ้นมากเพราะว่าได้มาเจอพี่
ครับ เออ
ใช่ <laughs> ก็มีคติแบบ life is free อะไรอย่างนี้ก็
เออซุยซุย
ก็ช่วยทำให้แบบผมแบบเบาลงได้เยอะครับผมหนักที่สุดของผมน่าจะเป็นตอนตอนไปประกวดที่เกาหลีครับผม
อืม
ก็ตอนนั้นรู้สึกว่าด้วยความที่เราเป็นคนต่างชาติเราไปไปอยู่ที่บ้านเมืองเขาภาษาเราก็พูดไม่ได้
อืม
ค่อนข้างกดดันในในในตรงนี้นิดหนึ่งแต่ถือว่าเป็นประสบการณ์ของชีวิตที่ดีมากๆถ้าเราไม่ได้ไปตรงนั้นเราก็อาจจะไม่ได้เรียนรู้ ประสบการณ์นี้เลย ตอนนั้นผมใช้ความคิดว่าเราเลือกแล้วครับ
อืม
เราเลือกสิ่งนี้แล้ว เราเลือกที่จะทำมันแล้ว เราเลือกที่จะมาแล้วอะ
อืม
เราก็ต้องทำให้มันทำให้สุดเท่าที่เราจะทำได้ ต่อให้มันจะเหนื่อย ต่อให้มันจะกดดันแค่ไหนผมก็อยากทำให้มันออกมาดีที่สุด
อืม แรกๆตอนเข้าวงการเมื่อเจ็ดแปดปีที่แล้ว
อืม
รู้สึกโอ้โหไม่ชอบเลยมันอะไรอะไรวะเนี่ยอะไรนะ
อืม เป็นสิ่งแปลกใหม่ใช่ไหม
คือเป็นสิ่งแปลกใหม่ผมเป็นคน โลกส่วนตัวสูงครับตอนสมัยก่อนนะครับเป็นแบบ introvert แบบจ๋าๆเลย
ขี้เขินด้วย
ขี้เขินด้วยแล้วแบบโอ้โหจำได้ไป สัมภาษณ์รอบแรกๆที่อะไรสักอันหนึ่งอะไมค์เต็มเลยโอ้โหตื่นเต้นที่เป่งเลยกล้องเลยปั๊บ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 นะ แบบมันคือแบบโลกใบใหม่แล้วมันตื่นตื่นเต้นมากก็รู้สึกไม่ชอบมากครับตอนตอนช่วงนั้นตอนเด็กๆมาดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ
<laughs> เออเข้าใจเลย อืม ผมเป็นการกินแล้วกัน จะไม่กินของที่มีโซเดียมเยอะ
อ๋อ ใช่นี่เขาเป็นคนฟิกมาก
หรือว่าอะไรที่อะไรที่เค็มๆ หรือว่ามีรสชาติที่แบบจัดจ้าน
โอ้โห
ผมจะไม่ไม่แตะเลยครับผม
อ่า
เราแค่เลือกกินสิ่งที่แบบ กินแล้วจะไม่รู้สึกผิดกับตัวเอง
จริงๆอ่า get ผมไม่ชอบคนมาตีกรอบผมเหมือนมาจับเราเป็นตัวละครตลอดเวลาเนี่ยผมไม่ชอบเลย
อืม ให้เราใช่ไหม
ไม่ชอบถูกบังคับใช่พี่
อยากยืนอยู่บนเวทีคอนเสิร์ตที่ ที่มีคนดูเยอะๆ
อืม
ครับกับเพื่อนๆเราอย่างนี้อาจจะเป็นกับวงหรือกับกับพี่เพิร์ธ
ครับ ครับ
ก็ได้หมดเลยครับ ใช่
เหมือนเหมือนเหมือนต้าแหละก็แบบอยากมีอยากแบบขึ้นวงอยากอะไรแบบนี้
ครับ
นี่น่าจะเพิร์ธซานต้า Time Stopper Fan Con
แฟนคอน
อันนี้แหละครับเพราะว่าเนี่ยคุยกันแบบ
จริงฮะ
เยอะมากวันนั้นนั่งประชุมกันเกือบถึงเที่ยงคืน
เกือบไม่เกือบแบบเที่ยงคืนเลยครับ
เที่ยงคืน
เป็นเป็นเป็นอีกหนึ่งความ
เป็นโปรเจกต์ใหญ่อีกอันหนึ่งที่ต้องทำให้ได้เนี่ยสำหรับ
จริงๆผมก็เหมือนกันครับผม เพิร์ธซานต้า Time Stopper Fan Con ครับ เป็นงานที่เราไม่เคยคิดเลยว่าจะมีโอกาสได้ได้มีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม
ก็อยาก ทำตรงนี้ให้ดีที่สุด ต้องขอบคุณผู้ใหญ่จริงๆนะครับผม
ขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณพี่ๆทุกคน
ที่ให้โอกาสใช่ มัน represent หลายมุมของพวกเรามาก
ใช่ครับแบบถ้าใครแบบเห็นใน แอล โอ แอล มันก็จะมีแค่สองโชว์มันก็ยังไม่ได้เป็นตัวตนเพิร์ธซานต้าแบบจริงๆครับ
ใช่
อันรู้สึกว่ามันใส่เอ่อการเป็น
มันจะขยายความเข้าไป
ใช่เป็นตัวเราทั้งทั้งหมดครับ
จะมีมุมอื่นบ้างที่ไม่ใช่ที่นอกจากมุมเท่อะไรอย่างนี้ก็อาจจะมีแบบมุมมุมน่ารักมีมุม
ใช่ น่ารักอะไรบ้างซึ้งซึ้ง
มุมปั่นๆตลกตลกอะไรอย่างนี้ใช่ครับผม
ปั่นปั่น แบบอะไรดีเป็นเพิร์ธซานต้า The Devil is Born เลยก็
บอล ก็มันจะ
มันก็ดูเอ๊ะแปลกๆมันก็จะแปลกๆเพราะแบบบางที่แบบ
ปีศาจกำเนิดแล้ว
devil มันดูมันเป็นสิ่งที่มันไม่ดีใช่ไหมแต่จริงๆภาพเรามันน่ารักดี
ไม่อืม
devil เนี่ยมันเป็นตัวเหมือนไอโดเมียอะไรเนี่ย
ใช่ก็คือไอโดเมียแต่ว่าพอคิดไปคิดมาเราก็ได้เลือกเลือกชื่อนี้ดีกว่า
ไอเดีย เป็นพอมันมีชื่อนี้โผล่ขึ้นมาครับเป็น Time Stopper ก็เอ้ยรู้สึกว่า ก็เป็นสิ่งที่ที่เราชอบเนี่ย
ใช่ครับ
เหมือนกับการที่เราได้อยู่ด้วยกันมันทำให้ทุกอย่างได้หยุดเวลากับกับกับทุกคนเลยนะครับ
ใช่ก็เลยอยากจะชวนทุกคนมาหยุดเวลาไปกับพวกเรา
ครับ
ตอนที่เจอแฟนคลับครับผม
อืม
ผมรู้สึกว่า มีความสุขมากๆมันมีความสุขจนทุกอย่างมันผ่านไปไวเหลือเกินเราอยากจะหยุดเวลาตรงนี้ไว้อยากจะอยู่กับทุกคนให้ได้นานที่สุดเท่าที่ทำได้อะไรอย่างนี้ครับผม
อืม ผมหยุดเวลาน่าจะในคอนนี้เลยครับรู้สึกว่าอยากเป็นเป็นในปีนี้น่าจะหยุดเวลาในช่วงวันนั้นนะครับ
เขาเข้ามาเติมเต็มความมั่นใจครับก่อนหน้านี้ผมไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองแล้วกันเอาอย่างนี้ดีกว่าผมรู้สึกว่าผมเป็นเป็นคนที่ค่อนข้างขี้กังวลด้วยแต่พอพี่เพิร์ธเข้ามาผมรู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยความกังวลในส่วนตรงนี้ผมหายไปเลย
อืม
ทุกอย่างทุกครั้งที่ต้องทำอะไรก็จะมีพี่เขาคอยบอกตลอดว่าแบบเฮ้ยทำไปเถอะน้องแบบทำให้เต็มที่ที่สุดพอผลมันจะออกมาเป็นยังไงมันจะออกมาดีหรือไม่ดีอย่างน้อยเราทำเต็มที่แล้วผมก็สบายใจขึ้นแบบเยอะมากๆจากคำพูดนี้ครับใช่
ผมรู้สึกการ support แล้วครับการ support มันเป็นอะไรที่ดีมากเลยส่วนใหญ่คือแบบหายากมากนะ
อืม
ผมรู้สึกว่าผมอยากให้น้องคนนี้แบบไปไปได้ไกลมากๆเลยนะครับไม่เคยแบบ คิดไม่ดีกับเขาเลยเนี่ยคืออยากอยากดันเขาไปเรื่อยๆนะฮะ ให้เขาทำในสิ่งที่ชอบแล้วก็รู้สึกว่าแต่ละคนมัน support กันนะครับในสิ่งที่ตัวเราเป็นกันเองแล้วโดยที่ที่มันไม่มีความแบบความเห็นแก่ตัวอะไรอยู่ในนั้นมันเหมือนกับมันมีแต่สิ่งดีๆที่แบบอยากให้กันและกัน
ผมเป็นพี่เพิร์ธพาไปสนิทกับพี่ๆในกองแล้วกันตอนนั้นเป็นตอนตอนแรกสุดเลยที่ผมเข้ามาใน
อืม
สายรหัสเทวดาครับผมตอนนั้นเขาก็เป็นช่วงแรกๆที่ผมเดินเข้าไปในกองอ่ะก็จะไม่รู้จักพี่ในค่ายเลยอะไรเงี้ยเขาก็จะพาไปทำความรู้จักก็รู้สึกว่าเออเหมือนมีคนพาไปละลายพฤติกรรม
อืม อืม
เราก็ไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
วันนั้นแล้วกันวันใน แอล แอล ต้าเขาถอดเข็มขัดให้ผม คือเข็มขัดมันหลุดของผมมันมัน
อ๋อ
เอวใครก็คนไม่รู้แม่งเอว slim เกินอะเอวแบบเอวเล็กมากแล้วเราต้องสลับลิฟต์กันใช่ไหมครับที่มันเป็นรอยเป็นบอลลูนขึ้นไป
เออเอวเล็ก ครับ
แล้วโอ้โหเอวใครสักคนเนี่ยแม่งผอมเกิน
อืม
ผมผมคาดไม่ได้คาดไม่ได้แล้วมันแบบปรับสายไม่ได้ครับ
คาดไม่ถึง ใช่แล้วผมหันไปเห็นพอดีก็แล้วของผมมันหลวมไง
หลวมก็เลยต้าก็เลยจะสลับให้ผมเลยตอนนั้นเลยนะก็เลยว่าเอ้ยไม่เป็นไรอะไรนะก็เลยรู้สึกเออประทับใจน้อง ตรงนั้นเลยนะครับ
จริงๆผมถอดไม่ไม่ได้จะให้เราจะปรับสาย
เออดีมากเลยต้าขอบคุณมากเลย
มันหลวม
กูไม่ไปไม่ไปประทับใจอะไรมึงละ
หยอกหยอกหยอกแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าพี่เขาทำแล้วใจฟูก่อนหน้านี้เขาเป็นคนที่ไม่เล่นคอนเทนต์เลยทุกวันนี้เนี่ยผมใจฟูมากๆที่พี่เขาแบบยอมยอมเปิดใจแล้วก็ยอมมาทำกับผมไอ้จำพี่จำคอนเทนต์แรกได้ไหม
จำได้ไอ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 ้บายบายอะไรสักอย่าง
คอนเทนต์ทีรามิสุเค้ก คือมันเป็นคอนเทนต์ที่น่ารักมากแล้ววันนั้นผมเครียดมากว่าผมจะชวนพี่เต้นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบมันเป็นช่วงแรกๆที่เราเจอกันเลยแต่พอพี่เขายอมทำโดยที่แบบ
เต้น อืม
ไม่ไม่อิดออดไม่อะไรเลยอ่ะผมก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่แบบยอมให้ผมเข้าไปในโลกเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม พอเราไม่ไป fix ตัวเองเหมือนที่บอกนะครับมันเออโอเคมันสนุกมากเลยในการใช้ชีวิตการไลฟ์นะครับไม่สมัยก่อนไม่ไม่ชอบไลฟ์แบบ
จริง
จะมาพูดอะไรก็เราไม่รู้จะพูดอะไรใช่ไหมเราก็รักแฟนคลับแหละแต่เราบางทีเราไม่รู้ว่าคนอะไรบ้าอะไรจะมาพูดคนเดียว ใช่ไหม
ผมเข้าใจคือเข้าใจเลยอ่ะเพราะผมก็เป็นเหมือนกันอ่ะผมก็ผมก็เป็นสายเนี้ย
ใช่ อ๋อเออต้าจริงๆต้าก็เหมือนผมนะ
ใช่ผมไม่ไลฟ์เลยสองปีคือไลฟ์ได้ประมาณครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่
เพราะว่าเราไม่รู้จะพูดอะไรอะนะพี่
ใช่ มันไม่รู้จะพูดอะไรแต่พอแบบมีต้าครับมันเลยเหมือนกับในสิ่งที่เราอยากทำมันก็เลยมีน้องเขาอยู่ด้วยแล้วก็การไลฟ์มันก็เหมือนเป็นการขอบคุณแฟนคลับได้คุยกับคนที่เขาแบบรักเราอะไร
ใช่ครับผม
ใช่ โมดแบบน่าจะมีอะไรมันๆอีกยาวเลย
เรายังเหลืออะไรที่ยังไม่ได้ทำ
ใช่
เยอะ
เลย
อีกสามปีคงได้เห็นเราในในอีกมุมหนึ่งที่ดูโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
ดูโตขึ้นอะไรบ้างจริงๆต้องขอบคุณต้ามากครับก็ก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจเสมอที่แบบได้ได้ทำงานกับน้องแล้วก็ดีใจที่หา partner ที่แบบไปไหนไปกัน ทำอะไรโคตรสนุกเลยเลยนะครับแบบไม่แทบไม่ไม่ค่อยมีขัดกันนะแบบเราคุยกันบางอันไหนเราไม่ชอบแล้วก็เอาโอเคไม่ชอบโอเคก็เข้าใจกันอันไหนที่ชอบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แทบไม่มีเรื่องทะเลาะเลยแล้วก็ ดีใจมาก
ดีใจดีใจมากๆเหมือนกันครับที่มีพี่เข้ามาเป็น partner
ๆครับ
รู้สึกว่าช่วงชีวิตในการทำงานของผมตอนนี้มีความสุขมากๆทุกอย่างมัน flow ไปหมดมันมันดีไปหมดครับอยากทำงานร่วมกับพี่ไปนานๆอีกนานๆแล้วก็ขอให้ในช่วงระหว่างเวลานี้ที่เราทำงานด้วยกันไม่มีปัญหานี่ครับผม
ครับ ดีขอบคุณครับ
รักกันดีตีกันตายฮะ
ใช่ครับคิตตี้
ที่เบนเทนนะ
เดือดนะฮะ
หยุดเวลาครับทุกคนจะมาหยุดเวลาเป็นพวกเราครับ
เอ่อลืมตาครับ
เอ่อหายใจครับ
ข้าวไข่เจียวฮะ
ข้าวไข่เจียวครับ
กินเลอะเทอะฮะ
พูดพูดไปเรื่อยครับ
ครับยิ้มแบบยิ้มแก้มแดงๆนะยิ้มเองยิ้มเอง
ไม่พี่ต้องทำให้ดูดิพี่พี่พี่ต้องทำให้ดูดิ
ไอ้คิตตี้อะไรนี่นี่นี่ยิ้มแล้วนี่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 อ่าอืม
ทำหน้าอดุมเจาะ
หลุมเจาะ
อีแบบเขินๆแบบ แบบจะยิ้มยิ้มจะยิ้มก็ไม่ยิ้ม
แบบแบบฮอปแบบฮอปเก็บฮอป
เออแบบแบบฮอป
โอ้ไหลเข้ามาก
เออหลายหลายคำมากเลยแต่ว่าเอาเอาที่พูดได้แล้วกันพี่
เออ
เอาเอาที่ออนได้อะ
น้องชายนะส่วนใหญ่เป็นแบบน้องน้องชายเลยนะครับ
เออ พี่เพิร์ดพี่ชายอย่างเงี้ยครับผม
โอ้เจอกันเจอกันเฮ้ยเจอกันเจอกันเจอกันนี่นี่ใช่ป่ะ
เออใช่ ก่อนกลับบ้านก็กอดขอบคุณ
ใช่
แล้วก็เจอกันเจอกัน
โอ้โคตรเหนื่อยเลยว่ะ
ให้กำลังใจเอา
อ๋อ
ให้กำลังใจให้กำลังใจ
เออ อ๋อแป๊บอ๋อนี่แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็เสร็จ
ทำเดี๋ยวก็เสร็จ
เป็นใช่
เออเอาหน่อยดีวะพี่
อ่าเออเนี่ยเออเอาไปไปเอาหน่อยสิเออ
เอาเอาหน่อยไหมพี่ ไปเอาหน่อยพี่
โอเคถ้า
ได้ไปวันหนึ่งเหรอ
หาไปหายไปวันหนึ่งโทรหาแม่ก่อนครับโทรหาแม่เขา โอ้ยต้าไปไหนเนี่ยเนี่ยเขาเออนี่
เอ้ยเขาทางแม่
เข้าทางแม่เข้าทางแม่
เฮ้ย ผมก็คงโทรไปหาเขา
ก็โทรไม่ติด
อ๋อโทรไม่ติดโทรโทรไม่ติด
โทรไม่ติด
เออก็คงติดต่อคนรอบตัวเขาแหละครับอาจจะเป็นแม่แอด
ไม่แอดใช่ลุยเลยน้องชาย นี่ฮะ
support เสมอพี่
อ่า
ก็ขอฝากเพิร์ธซานต้านะครับผมกับปกนิตยสารแพรวในเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยนะครับผมฝากทุกคนด้วยนะฮะ
ฝากด้วยครับ